ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนสมองสบอนเด้อเนาะ พอออกสองของบ่าวต้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ลุยดำนามือที่สองของถงที่สองอีกพี่น้อง ลุยกันอย่างใหญ่บ่าวต้าก็ลุยตั้งแต่ห้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่ดึกๆยังแบบ แสบๆตาอยู่พี่น้องเอ้ย ตื่นดึกโพดก็เลยอยากแสบๆตาหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ป๊าดบรรยากาศ สุดจัดประหลัดบอกเลยพี่น้อง แสงแดดจัดจ้านขนาดเลย แทบบ่มีก้อนเมฆเลยมื้อนี้ โพดโพอีหลีสภาพอากาศบ้านเฮา สิไหวอยู่บ่เนาะมื้อนี้ดำนาให้ใหญ่ แบบนี้มันสิเป็นตารอดอยู่บ่เนาะจั่งใดก็ฝากส่งกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ถ้าไผใจดีก็มุดจอมาซอยก็ได้เนาะแฮงก็ดีตัวน่ะมันสิได้สิได้แล้วไวๆเด้ นาทุ่งนี้นะยังอีกหลายเติบพี่น้องแต่ว่า เจอดีเขาแล้วมื้อนี้ เจอนาให้ใหญ่ โอ้อุกอั่งโลดนาให้ใหญ่กว่าสิแล้วเจอกับสภาพอากาศแบบนี้แดดจัดเลย สังเกตให้นาเฮาพี่น้อง ปาดโพดโพ โพดโพว่านาให้ใหญ่ โอ้ย มีผู้สาว ส่ำน้อยคือเพื่อนใกล้นะ หลานลุงเพิ่นมาซอย หลานลุงมาซอย จะได้ไหวอยู่บ่ สู้ๆ ออกกำลังกาย มันเกินออกกำลังกายแล้วบ้านนี่ ไฮ่นาไฮ่ละสามสิบเมตรถูจักคันบ่กลัวพี่น้อง ป๊าดโธ่ ไฮ่นาเฮาอะนะ เฮาดำแล้วไฮ่หนึ่งพี่น้องแต่เช้าไฮ่ใหญ่เติบ นาเฮาก็หันก็มีแต่ไฮ่น้อยบาดนี้ไฮ่กระป๊อกกระแป๊ก ไฮ่นี่ก็ใหญ่แน่อยู่ตัวนี้ แต่ก็ธรรมดาสามไฮ่เลียนป๊าดมื้อหนึ่งได้ดำนี่ก็ได้ มันไฮ่ใหญ่เออไฮ่ยาวนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตัวนี้เป็นใหญ่เทงอหลีตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ใน ในย่านนี้ในทงนี้ว่าซั่นซะเด้เด้แต่เช้าเฮาแล้วให้นี่ เก่งขนาดทีมงานคนขยันเฮา นาให้บักใหญ่นี่ก็แล้วแต่เช้าแล้วก็กินข้าวเช้าพี่น้อง นี่ ทางนั้นก็นั่งรอท่า นั่งรอท่า เตรียมสิ <laughs> มาดำนาพี่น้องเข้าห่ม สังเกตสภาพอากาศบ้านเฮา ท้องฟ้าเป็นที่สีทะเลเลยพี่น้อง สมาเป็นแบบนี้บาดนี้ป๊าดโธ่เฮาสิดำนาได้อยู่บ่บาดนี้มื้อนี้ อืมแจ่มใสอยู่พี่น้องตอนนี้แจ่มใสอยู่แต่ว่า บาดไปกว่านี้ที่มันสิแบบเฮาสิดำนาบ่ได้สังเกตตะเวน ปัดโธ่บ่มีก้อนเมฆเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีขี้ฝ้าเลย สังเกตน้องมิตรคาดนาเปลี่ยนกันพี่น้องบ่าวต้าไถแล้วให้น้องมิตรคาด เพราะว่าเมื่อยเด้เมื่อยก็เลยเปลี่ยนกันสองไอ้น้อง สู้ๆครอบครัวคนขยันเฮา โอ้โธ่ ย่างเลยห้วย ตาล่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย สังเกตให้นะ เพชร ถ้าบ่ไหวก็ตัดครึ่งก็ได้เด้อ สงสัยบ่ได้ยินซ้ำ เพิ่นบ่ได้ยินแต่เสียงรถไถพี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนก็สิถามถามเพิ่นถ้าเมื่อยก็เปลี่ยนกันพี่น้อง เมื่อยก็เปลี่ยนกัน คาดก็มันไกลโพดมันไฮ่ใหญ่เกิน จังได๋ก็ไผใจดีก็มาซอยหน่อยเด้อพี่น้องมุดจอมาซอยแหน่ ไผที่มุดมาบ่ได้ก็ฝากส่งกำลังใจมาให้ก็ได้เด้อเนาะ พอสิมีแฮงสู้ต่อพี่น้องเอ้ย สังเกตให้หน้าเฮาติเจ้าปาดโธ่ เห็นแล้วเข้าอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยปาดพากันลุยเลยพี่น้อง พร้อมบวกพร้อมบวกว่านี่ สู้ๆหน้าให้ใหญ่แล้วล่ะพี่น้องคาดแล้วแล้วมื้อนี้ สังเกตความยาว ปาดระดับสามสิบเมตรได้แล้ว หน้าให้นี่ ตัดครึ่ง ค่อยเด้เนาะบาดสิออกแต่ห่มนี่เนาะ ค่อยแต่บาดสิออกแต่ห่มเลยพี่น้องเอ้ยซุเพิ่นสิจุกกัน ต้องสู้ๆทีมงานเฮา เสียดายบ่มีไอติมมาให้น้องขีด เอาไอติมมาไว้อยู่ข้างหน้าเด้เนาะ ไปแล้วน้ำลังได้กินห่อเดียวไปแล้วก่อนได้กินสาม
แถวหนึ่งเลียนเลียนเลียนไปเลยข่อย
โอ้น อันนั้นเป็นพี่น้องของลุงเพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย มันพอไทยอีกได้นี่ สิเป็นผู้ไทยได้นี่ เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าจะเป็นผู้ไทยให้
บ่ได้บ่ได้
ทีมงาน
บ่ต้านี่อู้งาน
คนขยันเฮาดำนา คิดๆยืนขึ้นด้วยน้องขีด
บ่เป็นหยัง
ไหวบ่ไหวบ่
ไปขอเป็นเชียงเหมียง
ไว้
ไหว
ทุกคนไปกับบ่ไหว้ได้บนแดด
สู้ๆ
เดินไปขอเป็นเชียงเหมียงเลย
ไถนาแล้ว
บนแดดมันแดดมันเป็นเดือนมันยังเลย
มาแล้วเขาก็ ปวดมากล้าหวานโลกนะ
มื้อนี้คงสิแดดอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ พาน้องอ้อนคานขึ้นแต่ไร่นาเมื่อวานนี่ มื้อนี้สิพาน้องขีดคานน้องอ้อนบ่มามื้อนี้เพิ่นโลกาเพิ่นบ่จัก น้องอ้อนสงสัยบ่ไหวแล้วดำนาตัวเองก็บ่
น้องอ้อย
มาดำนาซอยแม่ตาก็พาขึ้นสวยๆจ้ะ
เฮ็ดอีกช่องหนึ่งน้องอ้อยสไลด์โพ
เด้อ เออ
อ้อยสไลด์
สังเกตให้หน้าก็รู้สึกว่า คงสิเบิดมื้อแล้วไป <laughs> แต่เช้าเที่ยง ให้ใหญ่กว่าหมู่เบิดในย่านนี้ ใหญ่เกินมื้อนี้
ยังอีกทงหนึ่งมันสิให้กันใหญ่กว่านี้อีก
แน่อันเมตาไปใช่แล้วจ้ะ
ยังไงข้างหน้าจับเลย
มันคิด
เอาก็
โอ้ไปเอากะบัดเรียนทางหลุมเหลือสี่ไร่สี่ไร่นี่ดำมื้อเดียวมื้อนี้บ่ขอขอแต่กะพอเนาะแล้วไร่นี้เฮาก็สิไปไถอ่าถ่ายคลิปจบเฮาสิไปไถนาสอง สาม สี่ไร่ตอนนี้เด้อเฮาคิด
ใครอะพ่อข้าได้ใครค่ะดำเอง
<laughs> ไถคาดไว้คาดไว้แล้วก็มาไถทางนั้นต่อ
อ้าวใครค่ะแล้วแหละดำเองนะ
วายไม่เอานะละแบบนะ
เบ้นข่อยในกระพริบตาเด้
โอ้ <laughs> เดี๋ยวไปซอยน้องคิดกับพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิให้ละบาดนี่อ่าโพดโพว่าแดดพี่น้องเดี๋ยวให้ในฮักก็ได้ครึ่งหนึ่งปาดโธ่ไปได้น้องคิดไหวไหม <laughs> น้องคิดนะโตโปยเมื่อยแห้งเพิ่นว่าฮักก็แล้วครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ย่างไก่แดด
ยังอีกครึ่งหนึ่งปาดสภาพอากาศนี่เอาเนื้อไก่นี่ไปแปะใส่กระซ้ำเหล็กในตากแดดรู้สึกรู้สึกว่ามันอาจสิสุกปะกะว่าตอนนี้ฮะก็เก้าโมงครึ่งแต่ก็แดดสามสิบสองโมงพี่น้องหลังพออยากไหม้พู้นแหละป๊าดโพดโพโพดโพว่าแดดอะลิมเลยแห้งก็กว่ามื้อก่อนที่เฮาอันโลกะเฮาโลกะเฮาว่าอยู่มันมีห่มแน่อะไรล่ะฮอดบ่มุดบ่หยังเลยแดดก็ได้ปาดโธ่ผ่านไปเกือบชั่วโมงผ่านไปชั่วโมงหนึ่งพี่น้องตอนนี้ก็ยังแดดอยู่คือเก่าโอ้ยสุดจัดประหลัดบอก
ปิ้งไก่ตากแดด แ
แม่นสู้ๆครอบครัวคนขยันเฮาสู้สิแล้วให้แหละพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวว่าซั่นบ่าวต้าก็สิได้ไปไถนาให้แล้วบาดนี้เพราะมันสิแล้วให้ได้เด้ย้านบ่ทันดำบาดนี้เอาให้มีห่มแล้วบาดนี้คันบ่เอาให้มีห่มนี่ย้านได้จับกันยอกน้ำแท้ๆ <laughs> อย่าพาเด้ออย่าพาเด้อยอกน้ำก่อนยอกน้ำก่อนบ่ได้ให้ใหญ่เกินให้นี่ก็ได้แถมมาแดดฮอดบ่มีฮอดก้อนเมฆก้อนฟ้าลาวผู้มาซอยเราก็สิลาบซะแล้ว <laughs> มามื้อเดียวไปก็เด้อพี่น้องชาวลาว <laughs> ยกมือบายบายพอแห้งแล้วแดดโพดแดดโพดโอ้ยน้องขิดจะไปขอดำนาอยู่ <laughs> น้องขิดน้องขิดออกแน่แต่ห่มนะ
ออกบ่ได้
ออกบ่ได้เพิ่นว่าหลังสิไหมตัวมิวเด้สู้
เออจ้า
สู้สู้ๆเพิ่นว่า
แหลกแหลกกับเขา
น้องนิดเด้สู้สู้สู้
สู้
สู้พุ่นน่ะ สู้เดี๋ยวกันแล้ว สู้สู้
สู้แม่สู้
สู้สู้น้องคิด เดี๋ยวก็แล้วไฮ่ใหญ่แล้ว แล้วไฮ่ใหญ่ก็ได้เข้าห่มแล้วบาดนี้ ไฮ่นี้ติดห่มบาดนี้ทางหน้าก็ติดห่มเนี่ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ สู้สู้
บ่ไหว ต้องได้พึ่งห่มแล้วบาดนี้
เออได้
แต่ซั่นล่ะโอ้ย
สู้สู้ สู้สู้
อย่าไปเฮ็ดจังซั่นนะคิด สู้ๆน้องคิดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมาดำนาอยู่ห่มแล้วพุ่นน่ะ แต่ซั่นน่ะเป็นลมแท้ๆ เฮาก็สิ ได้ไปไถนาให้เพราะว่าย้านมันบ่ทันดำพี่น้องเอ้ยคือมื้อเช้านี่น่ะ นั่งท่ากัน
ใช้หน้าเองนะ
<laughs> นั่งขีดไถนาอีกเลย
เอ็ดเออเติร์ดอยู่ได้
เฮ็ดเติร์ดอยู่ว่าสิ
เออเติร์ดอยู่ได้
เอ้ยไถไว้ ไถไว้บ่ฟ้าวคาดก็ได้
มีพิรุธเลย
ลุยกันเดียวกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังบ่ทันฮอดสิบโมงเลยได้น้องขีด
ข่อยสิไปเปลี่ยนมุ้งใหม่แล้วบัดนี้
เออ
ย้ายมุ้งไปสิท้องมุ้ง
โอ้ มานี่สิได้ขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องสิได้ไปไถนาให้ สุเพิ่นดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าห่มบาดนี้บ่ไหวเดี๋ยวสิเป็นลมกันพี่น้อง สบายดีเด้อเบิดสุผู้ทุกคนขอบคุณขอบใจทุกคนที่ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เด้อเนาะสบายดี.